อืม ต้มแล้วแล้วมาแม่ ต้มแล้วแล้วมาล้างล้างออกง่ายเป็นยังวะเต้
ต้มแล้วแล้วมาล้างน้ำเกลือออก
ล้างน้ำเกลือออก
น้ำล้างน้ำเกลือออกน้ำนึงแล้วก็จังเป็นน้ำต้มอีกน้ำสอง
เออ
น้ำสองกัดแล้วแล้วก็เอาเลย
บ่ต้มล้างน้ำเกลือพร้อม
ล้างน้ำเกลือพร้อม
อืม ล้างน้ำเกลือพร้อมเด้อรอบนี้เด้อพี่น้องจ้า อร่อยใช่ไหมคะ เออสโนก็เลิกโรงเรียนแล้ว
กินไข่มุกด้วยเอา
ค่ะกินเลยลูกเออ
มีคนมา
มีคนมา
ควร
พอเขาต้มเสร็จแล้วเขาก็ล้างด้วยน้ำเกลือเกลือที่เขากินนี่แม่นบ่
อืมเกลือให้กินนี่
เกลือที่เขากินนี่ล่ะพี่น้องล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ ล้างง่ายออกง่าย เขาต้องล้างน้ำล้างน้ำนี่จักรอบจักน้ำ
ล้างสามน้ำ
สามน้ำพุ่นละเนาะแล้วแต่คนมักสามสี่น้ำก็ล้างไปโลดพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดมักอยากล้างจังใดก็ล้างไปโลด
เอามาล้างน้ำรอบรอบสองนี่ก็ล้างสามน้ำ
อืม เออ ล้างไปเลยอยากมักบ่แล้วแต่คนมักล้างล้างไปได้ก็ล้างโลดให้มันสะอาด อย่างนี้คือต้มไปแล้วรอบนึงน้ำนึงแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวน้ำสองเพิ่นกำลังเดือด เดี๋ยวแม่เพิ่นก็สิเอาใส่ เห็นบ่ต้มใส่ทานพร้อม ล้างง่าย ล้างง่ายพี่น้องล้างง่ายล้างบ่ยาก นี่จ้าเห็ดเห็ดขม เห็ดขมก็ซื้อว่าขมอยู่ล่ะพี่น้องแต่ว่าขันผู้ใดต้มเป็นมันก็บ่ขมแห้งมันก็พอดีกินอยู่เนาะ ก็บอกวิธีการต้มนะคะ การต้มแล้วก็มาล้างพี่น้อง ทุกคนต้มน้ำรอบสองนะคะ ต้มน้ำรอบสองแม่ก็ใส่ใบล่างอันใส่ใส่ใบล่างว่าน
ใบ จางจืดจาง
จางจืด
จางจืด
ใส่ใบอันว่านว่านจืดล่างจืดเนาะพี่น้อง
ใบล่างจืด
ใบว่านล่างจืด อันนี้น้ำสองก็ต้องใส่ใบว่านล่างจืดอีกเด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่ใส่เด้ บ่แม่นว่าต้มซื่อๆต้องต้องใส่น้ำจ้ะบ่ซั่นก็ขม น้ำรอบสองก็ต้องใส่แล้วก็ ไม่งั้นมันจะขมนะคะต้องใส่ใบว่านรางจืดด้วยนะคะ ต้มรอบสองรอบแรกก็ใส่ด้วยแล้วแต่คนชอบรอบสองก็ใส่นะคะทุกคนนี่วิธีการทำนะคะ เรียบร้อยแล้ว ปรุง แล้วก็บบ่ขมพี่น้องของแม่น่ะแซ่บ รับประกันการันตีเลย โลละสองร้อยบาท <laughs> หยอกหยอกหยอกบ่ขายจ้าพี่น้องมันบ่ฮอดคันบัดเที่ยวคนมาขอซื้อจักยี่สิบโลสามสิบโลมันบ่มีขาย มันมีพอได้กินพี่น้องจ๋า นี่ ต้มแล้วนะคะทุกคน เห็นบ่ ต้มแล้วแล้วปิดฝาบาดนี้ ปิดฝาไว้